คุณเพื่อนเพ่ and learn together. สวัสดีครับ วันนี้คุณเพื่อนจะมารีวิวการซื้อขนมนะคะ มาซื้อขนมกัน คอยติดตามชมกันเลยนะคะ
คนจะพาไปซื้ออะไรลองดูนะ ข้างล่าง
ฮัลโหล
ไม่มีสมุดเลย ของพี่ คุณดูก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาตะกร้าให้นะคะ
โอ้ยแบบ นี่นะคะจะมีพลัง นี่นะครับสมุดที่เราสะสมกันที่คนสะสมนะครับ
อะไร
ดูสิเขาจะมีลาย ซ้ำ ใครทำซ้ำอ่ะ
ไม่เป็นไร
ซ้ำแม่
ซ้ำไม่เป็นไรเพราะว่า ต้องใช้เยอะ โอ้ย ไหนอ่ะ หยิบดิ อ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้
แม่นี่ไงสมุดหนังสือ
อันนั้นแบบไม่ค่อยนี้เลย เดี๋ยวมาคอยดูกันนะว่าน้องขุนพลจะซื้อไปเยอะๆทำไมใช่ไหมคะ มันกี่อันแล้วลูกช่วยนับหน่อยครับ ก้นเหรอ กี่อันแล้ว
1 2 3 4 5
วันนี้เรามาเหมากล่องเหล็กใช่ไหม เรามาเหมาแคมปัสกล่องเหล็กกัน
อันนี้สมุด
มีอีกไหมลองดูสิ วันนั้นซื้อสมุดไปแต่ว่ามันอะไรนะลูก
มันแบบ
สอดไม่ได้เนาะแม่ต้องไปเอามีดมาตัด มีแค่นี้ ได้กี่อันได้6 อัน ดีมากเลยเดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่นอีกนะ เดี๋ยวพี่ คอยติดตามนะคะเพราะเดี๋ยวน้องขุนพลจะไปเปิดถุงเซเว่นน้องขุนพลครับมองตรงลูก เดี๋ยวขุนพลจะไปเปิดถุงเซเว่นรีวิวที่บ้านนะ คอยติดตามด้วยนะ ยิ้มหวานหน่อย
ตอนนี้นะครับเราเจอขนมใหม่นะครับนี่
ดูครับ
เดี๋ยวเราจะเลือกไปชิมกันนะครับ มันแม่ครับอันนี้เป็นแหวน ส่วนนี้เป็นแครอท
ใช่ ใช่ คนดูสิ แล้วอันนี้พ่อดูอันนี้สิ น่ารัก แล้วก็มีสีแดงด้วย มีสามสี สีแดงก็น่ารัก นี่สีแดง น่ารักไหม แบบโยก
เดี๋ยวขนมมันออกมาลูกอ๋อยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิด โยกแล้วออกมา เพราะที่จริงมันน่าจะเป็นแบบ หลอดเนาะ
นี่นะครับ
อันนี้มันออกใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรอีกลูก
มันมีแค่นี้ครับ
เดี๋ยวจะซื้อขนมไปทำไอ้นี่ ปิดตาทายขนมให้คุณคนปิดตาแล้วทายดีไหม
โอเค
หลายๆอย่าง ดูว่าคุณจะรู้จักเปล่า แล้วก็มีกล่องเหล็กคิทแคทออกใหม่นะครับ นี่กล่องเหล็กน่ารักเต็มเลย คุณพลสะสมไปแล้ว อุ๊ย อันนี้เป็นแบบหนังสือ
หนังสือขอเปิดเลย
เป็นหนังสือปลอม เป็นกล่อง
อ๋อแล้ว
เอาเก็บไว้ อันนี้มันพวกนี้มันแพงมากนะครับ น่าจะมีคิทแคทประมาณ2อันในนี้ อันนี้เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปหาเลย อันนี้เอาไหมครับ
เอา
สังเกตว่านั้นไปแล้วไอ้ที่กดลูกอมอ่ะ หมดแล้ว ไปดูของกินกัน
ไปดูของกินกันเลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย